ก็เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบการขับขี่จริงนะครับ เดี๋ยวเราจะขับจากกรุงเทพนะครับ ไปอยุธยานะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบดูว่าเจ้า ADV 150 คันนี้นะครับ จะการขับขี่จริง ๆ จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ในเมืองออกต่างจังหวัดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันดูได้นะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็มาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ที่อยุธยาแล้ว ก็ขับมาก็มิดไมล์ตลอดนะครับ100 up ขึ้นนะครับ ก็ maximum สูงสุดผมมา 2 คนนะครับ maximum สูงสุดได้ 115 116 ประมาณนี้ ก็อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงอยู่ที่ 36.6 กิโลลิตรนะครับ นี่นะ 36.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ผมตั้งเป็นทริป A นะครับ จากหอมานะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 9.2 กิโลเมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปไหว้พระกันนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล อันนี้ขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล อยู่กันที่วัดพระรามนะครับ ตอนนี้เขาไม่ให้เข้านะครับ เราก็ทำได้แค่ถ่ายอยู่ด้านนอกนะครับ นี่บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวหอยขานะครับ ที่เราจะมากินกันวันนี้นะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับ อยุธยาริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ บรรยากาศดีนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ
บะหมี่แน
เมนูมีอะไรบ้างอ่ะ
กูเอาก๋วยเตี๋ยวเรือหมู
นี่นะสมชื่อก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจริงๆนะครับ
ดูวันที่ 7 กินได้
ห้อยขาจริงๆ เกลี้ยงเลยนะครับ นี่เราอยู่กันที่วัดพระศรีสรรเพชญนะครับผม จุดเด่นของวัดนี้ก็คือเจดีย์3องค์นะครับ ที่เรียงกันสวยมากนะครับ เพื่อนดูนะครับ สีท้องฟ้าสีน้ำเงินนะครับ บรรยากาศเงียบสงบมากนะครับคนน้อยนะครับวันนี้ ที่เรามาเที่ยวกัน ก็ลองดูนะครับบรรยากาศ สวยงามมากนะครับ แต่แดดจะร้อนหน่อยแนะนำให้เพื่อนๆเอาร่มมาด้วยนะครับ เจดีย์เก่า ผมไม่แน่ใจว่าผ่านการบูรณะมาหรือยังนะครับ นี่คือไฮไลท์ของวัดนี้นะครับปรางเจดีย์3องค์ ตอนนี้เรามา วัดอะไรนะวัดราชบูรณะเหรอ วัดราชบูรณะนะครับ ก็ตอนนี้เวลา 4:35 แล้ว เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาปิดบ่าย 3:30นะครับเอ้ยเขาปิด 4:30นะครับแต่ว่าเรา ขอเขาเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเข้ามาถ่ายรูปนะครับแล้วก็จะรีบออกไปนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นแดดร่มลมตกแบบนี้ นะครับก็หลังจากที่เราได้ ขับเจ้า ADV นะครับเที่ยวที่อยุธยาเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนกลับกรุงเทพนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ ก่อนกลับกรุงเทพนะครับ ผม จะเซตนะครับ ตัวเจ้า Trip A ใหม่นะครับ จะ reset ใหม่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็น0แล้ว ก็อัตราการประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ตอนนี้ยังเอเวอเรสไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอให้ขับไปสักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ หลังจากที่กลับกรุงเทพเรียบร้อยนะครับ กลับตอนเย็นกำลังกลับกรุงเทพนะครับ จากอยุธยา ตอนนี้ก็รอไฟแดงรถติดมากเลย ดูข้างหลังนะครับ ยอด โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการขับรถตั้งแต่อยุธยานะครับจนถึงกรุงเทพมหานครนั้นใช้ระยะทางเท่าไหร่ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันนั้นเป็นเท่าไหร่นะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับ ก็ผมวิ่งเฉลี่ยอยู่สักประมาณสัก 80-90 นะครับผมได้อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 42.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ เดินทางนะครับจากอยุธยามาถึงกรุงเทพนะครับ ใช้ระยะทาง 72.3 กิโลเมตรนะครับ ช่วงที่ผมขับกลับนะครับ มันค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับ รถก็เยอะนะครับ ประมาณ5 โมงเย็นผมก็เลยไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบ Honda ADV นะครับผม ก็เท่าที่ขับมาก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผม ก็ขับสนุกนะครับ เป็นรถที่เดินทางไกลได้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม มีความคล่องตัวสูงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปตะลอนที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ